ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วน ประกาศโครงการชลประทานปัตตานี เรื่องขอแจ้งเตือนภัยแม่น้ำสายบุรีฉบับที่สอง เรียนหัวหน้าส่วนราชการตามบัญชีแนบท้าย ตามที่ได้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่แม่น้ำสายบุรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสายบุรีสูงขึ้น ล้นตลิ่งที่สถานี เอ็กซ์ หนึ่งแปดสี่ อำเภอศรีสาคร สถานี เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเก้า อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส และสถานี เอ็กซ์ สองเจ็ดสาม อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ซึ่งนะครับเมื่อคืนนี้ ยี่สิบนาฬิกา ที่สถานี เอ็กซ์ สองเจ็ดสอง บ้านลาคอ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ระดับน้ำ สามจุดสองเจ็ด เมตร ซึ่งต่ำกว่าตลิ่ง ศูนย์จุดสามสาม เมตร ประกอบกับในปัจจุบันยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และอิทธิพลจากน้ำทะเลหนุนสูง ส่งผลทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสายบุรีอาจล้นตลิ่งได้ ทั้งนี้โครงการชลประทานปัตตานีจึงขอแจ้งให้จังหวัดปัตตานี แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยบริเวณที่ลุ่มต่ำ ริมแม่น้ำสายบุรี บริเวณอำเภอปากู อำเภอทุ่งยางแดง อำเภอตะโละตือรามัน ตำบลป่องหอย อำเภอกระเพาะ ชุมชนบ้านทพา ชุมชนบางตาหยาด ชุมชนลาแมะทะเล ชุมชนลาแมะบก ชุมชนตะลุบัน ตำบลกะดุนง ตำบลมะนังดารัม ตำบลตะปิ้ง ตำบลปะเสยวอ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เฝ้าระวังเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำล้นตลิ่ง ทั้งนี้ขอให้ติดตามสถานการณ์น้ำและข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและแจ้งเตือนประชาชนให้ทราบโดยทั่วกัน หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ